แทงค์ เดวิส เพิ่มโลมาเชนโกในลิสต์รายชื่อนักชกของเขา โดยล่าสุดนั้นเจอร์วอนต้า เดวิสแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เวทได้ออกมาโพสต์ตอบกับแฟนมวยที่เขียนคอมเมนต์ถึงเขาว่านักชกชาวอเมริกันจะไม่มีวันได้ต่อสู้กับโลมาเชนโกและหลังจากนั้นแทงค์ เดวิสก็ได้ตอบกลับทันทีว่าเขาโลมาเชนโกตามหลังแฟรงค์ให้ผมได้จัดการแฟรงค์มาตินก่อนเจอร์วอนต้า เดวิสตอบและเรื่องราวก็ยังไม่จบเพราะทางสื่ออย่าง อี เอส พี เอ็น ได้นำข้อความที่แทงค์ เดวิสตอบคอมเมนต์แฟนมวยมาบอกกับทางวาซิลโลมาเชนโกและทำให้โลมาเชนโกตอบกับแทงค์ เดวิสว่าคุณรู้ไหมว่าระหว่างการประกอบอาชีพชกมวยของผมผมไม่เคยได้วิ่งไปไหนมาไหนเพราะผมต้องชกมวยอยู่เสมอเอาเป็นว่าหลังจากที่ผมพักได้สักหน่อยเราสองคนค่อยมาคุยกันเกี่ยวกับอนาคตได้โลมาเชนโกตอบแทงค์ เดวิสสำหรับแทงค์ เดวิสนั้นเขามีกำหนดการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้กับทางแฟรงค์มาตินที่ เอ็ม จี เอ็ม แกรนด์ในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกานั่นเอง